เรื่องที่ต้องระมัดระวังในปี 2567 ของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดูที่ดาวมฤตยูนะครับ ดาวราหูแล้วก็ดาวพระเสาร์ครับ ดาวราหูนะครับก็ยังตำแหน่งเดิมนะครับทั้งปีเนี่ยมาอยู่ที่เรือนปัตตนิเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะครับ ช่วงนี้ต้องเตือนชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ต้องดูแลใส่ใจนะครับกับแฟนให้ดีครับหรือว่าจะมีเรื่องของอารมณ์ความขัดแย้งกันนะครับ ความคิดความเห็นไม่ค่อยจะตรงกัน ไม่ค่อยจะลงรอยกันนิดหนึ่งเรียกว่าเอาใจใส่ กันให้ดีนะคุณต้องลดละตัวตนคุณก่อนนะเพราะว่าดาวมะเร็งคุณเนี่ย ดูแลใส่ใจแฟนให้ดีแล้วก็สุขภาพด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับ แฟนคุณนะครับ แล้วก็ดาวมะเร็งตัวคุณเองด้วยครับตัวคุณเองด้วยนะครับดูแลใส่ใจอารมณ์ตัวเองให้ดีครับอารมณ์จะเหวี่ยงกว่าช่วงปีที่แล้วนะครับแล้วก็ดาวพระเสาร์เนี่ยยัง มะเร็งอยู่ที่เรือนวินาศนะครับอันนี้ความหมายดีก็มีนะแต่ความหมายที่ต้องระวังนิดนึงด้วยว่า ตลอดทั้งปีเนี่ยทำอะไรมักจะมีคู่แข่งอยู่เสมอนะครับในการทำงานก็ดีในการทำมาค้าขายก็ดีนะเรามุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่เลยครับความตึงเครียดอาจจะมีอยู่บ้างนะแต่เราชนะได้นะครับถ้าเราสู้ให้เต็มที่เพราะว่าเรียกว่าดวงไพรีพินาศอยู่แล้วนะครับแต่ต้องระวังเรียกว่าในการทำงานเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ครับเรา ต้องเชื่อฟังบ้างนะเรียกว่าช่วงนี้หัวเราจะรั้นนิดนึงนะครับในการทำงานประจำแล้วก็ดาว มฤตยูยังกดอยู่เรือนสุภะนะก็ชัดเจนนะครับเรื่องของการทำงานร่วมกันกับผู้หลักผู้ใหญ่นะต้องระมัดระวังการสื่อสารแล้วก็คำพูดนะครับการค้าขายดูแลลูกค้าประจำของท่านให้ดีครับ แล้วก็ดาวมะเร็งอยู่ที่สหัชชะด้วยของการเดินทางครับเตือนชาวลัคนาราศีกันย์นะครับระมัดระวังการเดินทางในระยะสั้นๆระยะไกลๆก็แล้วแต่ต้องไม่ประมาทรักษากฎวินัยจราจรนะครับ รู้ดวงก่อนเราจะได้วางแผนชีวิตแล้วก็การเดินทางได้ดีนะครับ